เมื่อโลกเปลี่ยน เทคโนโลยีเปลี่ยน ภาคอุตสาหกรรมไม่อาจหยุดนิ่ง ผู้ประกอบการจำเป็นต้องปรับแนวคิด และพัฒนาวิธีการดำเนินธุรกิจให้ก้าวทัน เพราะในโลกของอุตสาหกรรม ประสิทธิภาพความแม่นยำ และความน่าเชื่อถือ คือหัวใจสำคัญของความสำเร็จ เราคือส่วนหนึ่งที่พร้อมช่วยขับเคลื่อนกระบวนการผลิตให้เดินหน้าได้อย่างมั่นคง บริษัทไทยเซ็นทรัลเมคคานิค จำกัด หรือ TCM หนึ่งเก้าแปดเก้า ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง โดยเป็นผู้ให้บริการโซลูชันอุตสาหกรรมที่เชี่ยวชาญด้านการออกแบบ การวิจัยและพัฒนา การสร้างและติดตั้งเครื่องจักร สำหรับอุตสาหกรรมการผลิต Manufacturing Solutions เราให้บริการออกแบบระบบการผลิตอัตโนมัติ Automation and Robotics ทั้งโรงงานที่มีระบบควบคุมและสื่อสารที่เข้าสู่นิยาม Industry สี่จุดศูนย์ บริการของเราได้แก่ ระบบขนส่งลำเลียง ระบบอัตโนมัติ ระบบควบคุมไฟฟ้าและ พี แอล ซี โครงสร้างโรงงานและเครน แขนหุ่นยนต์อัตโนมัติ และการอัปเกรดเครื่องจักรที่มีอยู่โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย บริษัทของเรามีทีมงานวิศวกรและช่างฝีมือผู้มีทักษะมากกว่า สี่สิบ คน ที่มีประสบการณ์มากมาย และเราพัฒนาและปรับปรุงกระบวนการผลิตอย่างต่อเนื่องเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า โซลูชันของเราได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าในหลากหลายอุตสาหกรรม ลักษณะกิจการลูกค้าของเราครอบคลุม อุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้า อุตสาหกรรมยานยนต์และชิ้นส่วน อุตสาหกรรมวัสดุก่อสร้าง อุตสาหกรรมอาหารและยา และธุรกิจโลจิสติกส์ เราเป็นผู้นำในด้านระบบขนส่งลำเลียง เครื่องจักรการผลิต และระบบอัตโนมัติ เราให้บริการให้คำปรึกษาด้านการวิจัย พัฒนาออกแบบ และก่อสร้างเครื่องจักรสำหรับอุตสาหกรรมการผลิต โดยมีขอบเขตการทำงานที่ชัดเจน ซึ่งรวมถึงการวิจัยและพัฒนา การออกแบบ การผลิต การประกอบ การติดตั้ง การทดสอบ และการฝึกอบรม โดยทีมงานมืออาชีพที่มีประสบการณ์และทักษะสูง บริษัทไทยเซ็นทรัลเมคคานิค จำกัด เราพร้อมเป็นพาร์ทเนอร์ด้านอุตสาหกรรมที่เข้าใจทุกกระบวนการผลิต ตั้งแต่การออกแบบระบบ การพัฒนาโซลูชัน ไปจนถึงการติดตั้งและดูแลอย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยขับเคลื่อนธุรกิจของคุณสู่อนาคตอย่างมั่นคง แข็งแกร่ง และยั่งยืน